ชาวลัคนาราศีตุลวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ดวงดาวส่งพลังให้ท่านมีเสน่ห์ในการสื่อสารเป็นพิเศษ เหมาะกับการเจรจาและนำเสนองานสำคัญ การเงินมั่นคง โดยเฉพาะท่านที่เกิดกลางวันจะมีโอกาสในงานด้านการเงินการคลัง ส่วนท่านที่เกิดกลางคืนจะมีโชคจากพันธมิตรทางธุรกิจ แต่ควรระวังเรื่องเอกสารสำคัญและการใช้คำพูดความรอบคอบและความอดทนจะช่วยให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ก็จะมีดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนูในวันที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะทั้งนี้เนื่องจากดาวส่วนใหญ่อยู่ในตำแหน่งเดิม ก็จะมีความคล้ายๆกับช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฉันขอหยิบยกในประเด็นที่แตกต่างจากคลิปปลายเดือนที่แล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยภาพรวมดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรับผิดชอบและความมั่นคง ยังคงสถิตอยู่ณเรือนปุตตะของท่านนะคะ ก็จะส่งผลให้เรื่องครอบครัวและความสัมพันธ์กับบุตรหลานจะเด่นชัดเป็นพิเศษค่ะ ท่านจะได้พบปะสังสรรค์กับสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น มีการจัดบ้านเรือนให้สะดวกสบายหรือว่ามีการลงทุนในเครื่องอำนวยความสะดวกเพื่อความบันเทิงภายในบ้านค่ะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในนวางของตัวเองก็อาจจะมีเรื่องค้างคาใจหรือว่ามีภาระรับผิดชอบจากอดีตให้กลับมาต้องจัดการนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานหรือคนที่อายุน้อยกว่า ท่านอาจจะต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบในการแก้ไขปัญหา เช่นการดูแลลูกๆที่กำลังมีปัญหาในการเรียน หรือบางท่านก็อาจจะต้องรับภาระดูแลลูกบุญธรรมค่ะ แต่ในด้านดีเนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในตรียางของดาวพุธก็จะส่งผลให้ท่านมีไหวพริบมีปฏิภาณดี ท่านสามารถใช้คำพูดใช้เหตุผลในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างราบรื่นค่ะ หากต้องมีการเจรจา หรือว่าต้องมีการติดต่อประสานงานในเรื่องใดๆท่านก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีค่ะในส่วนของพระราหูที่ตอนนี้สถิตอยู่ณภพอริของชาวลัคนาราศีตุลก็ส่งผลให้ท่านต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้การปรับตัวอย่างสูงนะคะ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจจากผู้ร่วมงานหรือว่าจากผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ที่สำคัญก็คือว่าเนื่องจากพระราหูอยู่ในนวางของดาวพุธดังนั้นก็ขอให้ท่านระวังเรื่องเอกสารสำคัญเป็นพิเศษนะคะ อาจมีเรื่องให้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับสัญญาหรือว่าข้อตกลงต่างๆนะคะ ดังนั้นก็จะลงนามในเอกสารอะไรก็ขอให้อ่านรายละเอียดอย่างครบถ้วนเพื่อป้องกันการนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายค่ะ และในส่วนของดาวศุกร์นะคะ คือตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณเรือนสหัชชะของท่าน แล้วก็ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลมีเสน่ห์ในการสื่อสารเป็นพิเศษค่ะ คำพูดของท่านจะไพเราะน่าฟังแล้วก็มีพลังโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ดีนะคะ โดยเฉพาะในการเจรจาธุรกิจหรือว่าในการพรีเซนต์งานท่านจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังได้อย่างง่ายดายค่ะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือว่ากับคนใกล้ชิดก็เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ดีเป็นพิเศษค่ะ ท่านได้รับความช่วยเหลือได้รับคำแนะนำที่มีค่าจากพี่ๆน้องๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการตัดสินใจที่สำคัญค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเขียนการสื่อสารหรือว่างานด้านศิลปะท่านก็จะมีโอกาสสร้างผลงานที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับค่ะ อย่างไรก็ตามขอฝากชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการรักษาคำมั่นสัญญาและการจัดการเวลาค่ะ อย่าเผลอปล่อยให้ความสนุกสนานหรือว่าความสบายมากเกินไปมาเป็นอุปสรรคต่อความรับผิดชอบนะคะ ให้รักษาสมดุลระหว่างการพักผ่อนกับการทำงานให้ดีค่ะ แล้วก็ขอให้ใช้พลังด้านการสื่อสารของท่านในทางสร้างสรรค์นะคะ เช่นการเจรจาธุรกิจการประสานงานต่างๆนะคะ อย่าเผลอ อืม อย่านำความมีเสน่ห์นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนค่ะ ทีนี้ฉัตรขอแยกพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางคืนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็น ในช่วงนี้เรื่องการเงินของท่านมีความมั่นคงค่ะ โดยเฉพาะรายได้จากการทำงานประจำก็จะไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน การบัญชี หรือว่าการบริหารทรัพยากรนะคะ และที่ทำงานของท่านก็จะอุดมสมบูรณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็อาจจะได้รับการเลี้ยงรับรอง หรือว่ามีของขวัญของฝากจากผู้ร่วมงานอยู่เสมอค่ะ ในเรื่องของการเข้าสังคม แหมช่วงนี้ท่านก็จะมีความโดดเด่นในการสร้างเครือข่ายในการติดต่อประสานงานนะคะ ท่านมีความสามารถพิเศษในด้านการตลาด การประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือว่าการประชุมที่สำคัญค่ะ และท่านก็จะรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปพบปะผู้คน รวมทั้งการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น ช่วงนี้ท่านก็จะโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ทางธุรกิจและการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ คู่ค้าหรือว่าพันธมิตรทางธุรกิจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกิจการของท่าน แล้วก็เขาก็จะให้ความร่วมมือก็จะทำให้งานดำเนินไปได้อย่างราบรื่นค่ะ อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีตุลบางท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากเข้าสังคม ไม่ได้จะอยากเข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์มากนักนะคะ ท่านก็อาจจะต้องทำทำไปอ่าเพื่องานเพื่อธุรกิจค่ะ แต่ในใจก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ขอสรุปในส่วนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางวันขอให้ใช้โอกาสนี้ในการขยายเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจ แต่ก็ระวังการใช้จ่ายในการสังสรรค์ที่อาจจะมากเกินไปค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลที่เกิดกลางคืนก็ขอให้เน้นการทำงานเชิงลึกกับพันธมิตรที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะการสื่อสารเพิ่มเติมค่ะ การที่เราได้ใช้จุดแข็งให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ระมัดระวังในจุดที่อาจเป็นข้อจำกัดก็จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ก็เป็นดาวสำคัญที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ดังนั้นหากเราได้รู้จังหวะของดาวจันทร์ก็จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นเรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตอยู่ณราศีตุลท่านจะมีเสน่ห์เป็นที่รู้จักในสังคมค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงนะคะ เช่นท่านอาจจะได้รับเชิญให้เป็นประธานในงานการกุศลที่มีผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะ และท่านก็จะสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นค่ะ หรือชาวลัคนาราศีตุลบางท่านก็อาจจะตัดสินใจเริ่มโปรแกรมดูแลสุขภาพแบบใหม่ตามคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ วันที่สองถึงวันที่สี่ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิกในช่วงสามวันนี้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ เช่นท่านอาจจะต้องรับภาระการรักษาพยาบาลของคุณแม่ที่เจ็บป่วยกระทันหัน หรือบางท่านที่ทำธุรกิจก็ อืม สินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิงอาจจะประสบปัญหาทำให้รายได้ลดลงกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ วันที่ห้าและวันที่หกพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีธนู จังหวะนี้นะคะ พี่น้องของท่านก็จะนำโอกาสในการติดต่อสื่อสารมาให้ค่ะ เช่นพี่สาวของท่านนะคะ แนะนำให้ท่านรู้จักกับผู้บริหารหญิงของบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ค่ะ รวมทั้งการเดินทางระยะสั้นที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงก็จะทำให้เกิดประโยชน์โชคลาภ เช่นท่านเดินทางไปพบลูกค้าจังหวัดใกล้ๆที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ได้รับออเดอร์ล็อตใหญ่เลยนะคะ วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร บรรยากาศในบ้านน่าจะต้องการการประคับประคองค่ะ เช่นสาวๆในบ้านของท่านมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการจัดการในบ้านท่านก็ต้องเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะคะ หรือชาวลัคนาราศีตุลบางท่านที่บ้านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำก็ต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมนานกว่าปกติค่ะ วันที่สิบและสิบเอ็ดพฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีกุมความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักหรือว่ากับลูกสาวต้องใช้ความรับผิดชอบสูงค่ะ เช่นลูกอาจจะมีปัญหาด้านการเรียนท่านก็ต้องทุ่มเทเวลาในการดูแลและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด หรือการลงทุนในธุรกิจบันเทิงต้องการความรอบคอบต้องมาทบทวนใหม่เนื่องจากมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในตลาดค่ะ วันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายนดาวจันทร์สถิตณราศีมีนอืมในที่ทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนะคะ อย่างเช่นว่าผู้ช่วยคนสำคัญลาออกกระทันหันทำให้งานสะดุดชั่วคราวค่ะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้บริการธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำเผชิญกับความท้าทายอาจจะมีคนเอาอืม กิจการของท่านไปแอบอ้างนะคะ ก็ทำให้ท่านต้องจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า นะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษชีวิตคู่ของท่านจะมีความกระตือรือร้นมีการพัฒนาค่ะ เช่นคู่ครองคนรักของท่านได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน อ่ะก็ทำให้ชีวิตครอบครัวก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่างานสังคมที่เกี่ยวกับคู่ครองประสบความสำเร็จ เช่น ภรรยาของท่านจัดงานการกุศลแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีชื่อเสียงหลายท่านค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีต่างๆในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สี่ วันที่ เจ็ด วันที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ มีโชคลาภเข้ามาในชีวิต มีความสุขสมหวังในทุกด้าน ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ